เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไรทุกทุกท่านค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพที่ให้โอกาสได้ร่วมแบ่งปัน น้ำสมุนไพรปรับสมดุล โปรตีนสะอาดไม่เบียดเบียนจากถั่ว ทั้งซุปถั่วเขียวฟักและน้ำนมข้าวถั่วเขียวนะคะ 2 วันที่ได้มาร่วมแสดงความอาลัย และร่วมเป็นกำลังใจให้เพื่อนรุ่น ที่ต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ จากลูกชายคนเดียวนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน และให้โอกาสได้แบ่งปันในครั้งนี้ ความพลัดพรากเป็นทุกข์ชีวิต เกิดมาแล้วทุกชีวิตล้วนแต่มีความเจ็บปวด มีความทุกข์ทรมาน เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ